ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตอนแรกเหมือนจะจะว่ากล่าวตักเตือนกันได้นะครับ มีชายคนหนึ่งครับ เข้าไปขโมยกล้วยในสวนของชาวบ้าน แม้เจ้าของสวนจับได้คาหนังคาเขาและตักเตือน แต่คนที่ขโมยเขาไม่ยอมรับผิดนะครับ สุดท้ายถูกแจ้งความดำเนินคดีครับ นายวสันต์อายุ สามสิบหก ปีคนนี้แหละครับ ถูกตำรวจสภ.น้ำพองจังหวัดขอนแก่นดำเนินคดีข้อหาลักทรัพย์ครับ และยึดของกลาง เป็นกล้วยน้ำว้าหนึ่งเครือใหญ่ครับคุณผู้ชม หลังเขาเข้าไปขโมย ตัดกล้วยน้ำว้าของชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งบ้านกุดน้ำใสตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพอง ลุงทองปานวิไลกุลเจ้าของสวนกล้วยเนี่ยเขาเล่าว่าขณะตนเองอยู่อยู่ที่กระท่อมในนา จุดที่อยู่เนี่ยห่างจากสวนกล้วยประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ เห็นชายคนหนึ่งกำลังแบกกล้วยทั้งเครือออกจากสวน แบกไปใส่จักรยานยนต์พ่วงที่จอดไว้ริมถนน จึงเข้าไปถามว่ามาขโมยกล้วยในสวนทำไม แต่นายวสันต์ผู้ก่อเหตุปฏิเสธ ทั้งที่เห็นคาตาว่ากำลังแบกกล้วยออกจากสวน ลุงทองปานเจ้าของสวนเนี่ยบอกว่าตั้งใจแค่ตักเตือนเพื่อให้สำนึกผิดครับ แต่นายวสันต์กลับปฏิเสธ จึงเปลี่ยนใจแจ้งไปเตือนไปไม่ฟัง ไปแจ้งกำนันและตำรวจควบคุมตัวไปดำเนินคดีครับ
มันปฏิเสธ
อืม อืม
ว่าว่าบ่ได้ว่าเอามาตรบาน
อืม
มาตรบานจังไดเห็นตัดเอาอยู่บ่ล่ะ
อา
ก็เลยว่าก็ซ้ำนั่นแล้วก็เลยบอกโทรบอกพ่อกำนัน
อา
โทรบอกพ่อกำนันมามาตักเตือน
ครับ
ครับนี่แหละครับเรื่องของเรื่องครับ
อืม มาตักเตือน
ครับ
มาตักเตือนแล้วทีนี้แกยอมรับบ่บัดนี้ว่าได้เอา
ที่แรกบ่ยอมรับแล้ว
เหรอ
ต้องเว้าโดนเติบ
อ๋อ
จังว่าจะเอา
จนได้ จนได้ ไอ้กำนันเลยพาส่งโรงพักเนาะ
ครับแม่นครับ
เอ่อ ปล่อย กล้วยอยู่แปลงนี่ ไอ้จักจำนวนจักไร่ครับนี่
บะสามไร่ครับผม
อ่า ปลูกแต่กล้วยอย่างเดียวเลยบ่
กล้วยก็มีสาปลาอยู่หั่น
สาปลาพร้อมอ๋อ
ครับ
เฮ็ด
ลุงทองปานบอกนะครับว่าแค่กล้วยน้ำว้า ถ้าอยากเอาไปกินขอกันดีๆก็ได้ครับ ไม่ต้องลักขโมยกันเลย ถ้าบอกดีๆก็ให้ครับ กล้วยน้ำว้าที่ปลูกไว้มีมีประมาณสามไร่นะครับ สร้างรายได้ปีละหลายหมื่นบาท มีพ่อค้าแม่ค้าไปเหมาซื้อยกสวน ส่วนกล้วยของกลางหนึ่งหวีคุณผู้ชมครับ ที่ถูกขโมยไปเนี่ยหากขายเนี่ยเขาขายราคาหวีละ ยี่สิบ บาทนะครับหนึ่งเครือมีประมาณสิบหวี คูณสิบก็ไปครับ ก็ตกเครือละ สองร้อย บาทครับ